สวัสดีครับ อันนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับทาง Facebook นะครับ ก็สำหรับท่านที่กำลังมองหาเตาย่างนะครับ ขนาดใหญ่นะครับสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเนี่ย ตอนนี้สินค้ามาถึงแล้วนะครับ ก็คือ จะเป็นเตาย่างรุ่น SK หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ยี่ห้อ GMAX นะครับ ตัวนี้นะครับ GMAX นะครับ ครับก็ อันนี้ใช้กับแก๊ส แอล พี จี ทั่วไปตามบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปิ้งย่างได้ปริมาณมากนะครับ เป็นเตาที่มีพัดลมนะครับ มีพัดลมคือท่านต่อแก๊สได้ต้องต่อไฟฟ้าด้วยนะครับ ถึงจะมีพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับอ่าอันนี้แกะไปแล้วหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือแกะมาเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นเป็น โฟมกันกระแทกสองจุดนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ นะครับ เป็นเตาสี่หัวเลยนะครับสี่หัวนะครับ นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ แบบละเอียดเลยละเอียดกว่านี้อีกฮะผมจะทำรีวิวให้ดูเป็นคลิปเลยแล้วกันนะครับนะครับ อันนี้แกะให้ดูเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าจะมาทรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีฝั่งนี้สองหัว นะครับ ฝั่งนี้สองหัวแล้วก็ฝั่งนี้อีกสองหัวนะครับ ที่ปิดเปิดเตาอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่ปิดเปิดนะครับ นี่สองหัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกสองหัวนะครับนี่นะครับ อยู่ในรังนี่นะฮะ นะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับในนี้นะครับ แล้วก็ สินค้ามีรับประกันนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างยาวนะครับ เฉพาะตะแกรงอย่างเดียวนะฮะประมาณ แปดสิบคูณยี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ ปิ้งย่างปริมาณมากนะครับ ปิ้งย่างของที่เป็นพวกซีฟู้ดเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งหมูสเต๊ะหมาล่าลูกชิ้นทั่วไปนะครับกล้วยปิ้งพวกนี้นะครับได้หมดเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ก็สินค้ารับประกันหนึ่งปีจากผู้ผลิต นะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับทำจากสเตนเลสนะครับ มีถาดรองน้ำอยู่ข้างในนะครับ นะครับ ตะแกรงย่างก็เป็นสเตนเลสนะครับ นะครับ body สวยงามนะครับ ตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ นะครับ ก็ท่านที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ add ไลน์ได้นะครับ เบอร์บนนะครับ ส่วนเบอร์ล่างเนี่ย add ไลน์เป็น ไอ ดี ชื่อ King Trade นะครับ King Trade นะครับ นะครับ ท่านที่กำลังมองหาเตาย่างขนาดใหญ่นะครับ ก็อันนี้ จริงๆอ่ะขายมานานแล้วนะครับ แต่ว่าของขาดไปนะครับ แต่เพิ่งมานะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ มาดูสเปคกันนะครับ ดูสเปคกันนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สเปคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวเตาเนี่ยยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตะแกรงจะอยู่ แปดสิบคูณยี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ นะครับ ก็ปิ้งย่างค่อนข้างปริมาณมากนะครับ นะครับ ข้างกล่องก็จะเขียนมาเลยนะครับ ว่าจะมีหัวเตาคือ burner นะครับ นะครับ มี grill rack นะครับ คือตะแกรงย่างนะครับ นี่คือ grill rack นะฮะ นะครับ แล้วก็มี ดี ซี socket socket นะครับ คือที่เสียบไฟตัวนี้นะครับ นะครับ มี fan switch นะครับ ตัวปุ่มปิดเปิดไฟตัวนี้นะครับ นะครับ มี exhaust hole นะครับ ก็คือพัดลมระบายอากาศนะนะครับ มี Electronic Ignition Switch นะครับ ตัวปิดเปิดตัว spark นะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ที่ผมบอกว่า สี่ หัวนะครับ คือจะมีที่เปิดอยู่ สี่ จุดนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ นะครับ นะครับ มี residue pan นะครับอ่านี่ฮะ มีถาดรองน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ต่อแก๊สใช้งานตามปกตินะครับ อันนี้แค่ภาพจากข้างกล่องของเขานะครับ ส่วนวิดีโอรีวิวเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูที่อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ นี่นะครับ กล่องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ขออนุญาตไลฟ์สดเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ